ได้หมดนี้ได้ตังค์เนาะ
นู่นนู่นนู่นทางนู้น ไม่เอา ฮะ ไปมาแล้ว ฮะ
อย่างตัวชาอุ่นหลงนี่มันก็ที่เขาขายก็ต้องห่อละพันอะไรเนี่ยแต่นี้เราจัดโปรเพื่อแม่ เป็นโปรโมชั่นเลย นี่ของมา เป็นชาหมัก ตัวนี้
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
ที่มันออกโฆษณาตัวใหม่นะแม่
เออ
มันออกโฆษณาตัวใหม่ของชาหมักนะ มีสแตมป์ เพราะว่าเขานำชาจากชาอูหลงเนี่ยมาทำนะครับถ้าเราซื้อเป็นห่อนี่เป็นพันเลยแม่มีชุดละร้อยแม่ลองกินดู ลดน้ำตาลในเลือดความดันเบาหวานกินกันเยอะคนไทยนะ ซื้อออกใหม่แต่มันกินง่ายอร่อยด้วย ลองกินดูเหลือสองถุงสุดท้ายแล้วแม่หมดพอดีเอาเลยนี่ ลูกมาลดราคาให้ นี่ก็ซื้อกันเยอะเลยนะครับวันนี้จัดโปร อร่อยดีต่อสุขภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ พิเศษเลยครับวันนี้ลองกินดู ไม่ต้องไปซื้อเป็นพัน สุขภาพแข็งแรง วันนี้แถมนมให้ด้วยเออสุขภาพแม่อยู่เราอยู่กับสารเคมีไหนแม่
เออลูก
เออนี่ เหลือสองถุงสุดท้ายพอดี ง่ายอร่อยด้วยนะครับ คือสำเร็จเลย โปรโมชั่นกัน ที่ถ่ายลง YouTube ด้วยนี่ <laughs> ช่วยโปรโมทเลยนะโปรโมทหน่อยสุขภาพแข็งแรง ของวีเทเก้นนะครับเปิดตัว นี่ก็จะลงห้างตามห้างตามสินค้าตามเซเว่นด้วยนะครับมาโปรโมท ให้กับลูกค้า
เออ ลูกสาวนะลูกสาวนะ
อ่าเอาไว้สักจ้ะเอาไว้สักถุงเนาะแม่เนาะ แข็งแรงร่ำรวยให้ยากินนะแม่ก็กินได้นะครับเราทำงานอยู่กับสารเคมีนะครับมันเหมาะ แล้วก็นมวีเทเก้นก็เป็นนมคุณภาพอยู่แล้ว